สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้มากินตำบักหุ่งนำกันแซ่บๆ พี่น้อง เบิ่งสีสัน ป๊าด น้ำลายแตกไป บ่เว้าหลายยายห่าง ยั่วๆ นำกันพี่น้อง สีตำบักหุ่งสุดยอดเลยนะ ป๊าด คักแท้พี่น้อง แบบนี้แหละ ตำบักหุ่งที่ต้องการอ่ะ แบบนี้แซ่บคักพี่น้อง แสบซ่วงสะใจ ใส่มือโสยเข้าไปมันแซ่บ บ้า พี่น้อง สุดยอดเลย คักอีหลีว่ะ แซ่บเหมือนกันเด้อ บ่มีคำบรรยายเลย นี่แหละส้มตำที่ตามหามานาน ตำเองแซ่บเองอะเนาะ เผ็ด ส้มตำลืมผัวพี่น้อง ตำแล้ว เผ็ดจัดจ้าน ลืมผัว ขอแบบ บ่ซีดก็บ่แซ่บ มันต้องซีดนะ สุดยอดสุดๆ พี่น้อง